ครับ ถ่ายขายมอเตอร์ตัวนี้นะครับ ขนาด1แรงม้านะครับ จากญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้ผมต่อ test กับอินเวอร์เตอร์นะครับ ใครจะเอาอินเวอร์เตอร์ ด้วยก็ได้นะครับ เพื่อที่จะปรับ speed นะครับ ก็จะดีมากเลยนะครับ ถ้าใครไม่เอาอินเวอร์เตอร์ก็ต่อ cap ต่อ capacitor นะครับทำเสียบปลั๊กแค่ไฟเฟสเดียวบ้านเราได้นะครับ แต่มันจะปรับรอบไม่ได้ ตัวนี้ปรับรอบได้0ถึง 2,800 รอบเลยนะครับ นี่นะครับ0ถึง 3,000 รอบตีง่ายๆนะครับ เนี่ย จากญี่ปุ่นเลยนะครับ แบรนด์YASKAWAนะครับ ซ้ายขวาได้นะครับ ช้าเร็วได้ เดี๋ยวผมจะปรับช้าๆให้ดูนะครับ นี่นะครับ ช้า ผมจะกลับ ที่ทางการหมุนให้ลูกค้าดูนะครับ เร่ง speed อะไรได้หมด แค่นี้เองนะครับ มีแค่ตัว กลับที่ทางการหมุน แล้วก็ตัวปรับรอบปรับ speed นะครับใครเอาช้าเร็วปรับได้ แรงไม่ตกนะครับ แรงบิดไม่ตกนะครับ และเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นเลยนะครับ จะเอาพร้อมกับอินเวอร์เตอร์ก็ได้นะครับ ถ้าอยาก ราคาประหยัดก็คือเสียบปลั๊กหมุน 2,800 รอบนะครับ ถ่าย test ให้ดูตามนี้นะครับ สนใจต่อเข้ามาได้ขอบคุณครับ